สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Pipat Wongwiwat นะครับ คุยเฟื่องเรื่องภาษาวันนี้จะมาแปลบทความนะครับ แล้วก็เรียนรู้ศัพท์นะครับ แล้วก็โครงสร้างประโยชน์นะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับ เนื้อหาวันนี้นะครับ จะเกี่ยวกับความรักนะครับของสามีภรรยานะครับ คู่หนึ่ง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ให้ข้อคิดในการใช้ชีวิตคู่นะครับ เรื่องของความผูกพัน เรื่องของความรักนะครับ อมตะที่แม้ว่าจะจากกันแล้วนะครับ ก็ยังมีความผูกพันนะครับ จากการใช้ชีวิตร่วมกันมาเป็นระยะเวลานานนะครับ บทความนี้นะครับ ได้พูดถึงสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับ มาดูบทความกันเลยนะครับ ในบทความบอกว่า My parents were married for fifty-five years. One morning, my mom was going downstairs to make dad breakfast. She had a heart attack and fell. My father picked her up as best he could and almost dragged her into the truck. At full speed, without respecting traffic lights, he drove her to the hospital. เป็นเรื่องที่เล่าโดยลูกๆนะครับ บอกว่าพ่อแม่ของฉันนะได้แต่งงานอยู่กินด้วยกันมานะครับ เป็นเวลา ห้าสิบห้า ปี ในเช้าวันหนึ่งนะครับ แม่ได้ลงมานะครับ ข้างล่างนะครับ ที่จะทำอาหารเช้าให้พ่อนะครับ แล้วก็แม่ก็เกิดอาการหัวใจวายนะครับ heart attack แล้วก็ล้มลง พ่อก็ pick her up ก็ได้อุ้มแม่ขึ้นมานะครับ ดีที่สุดนะครับ as best เท่าที่เขาสามารถที่จะทำได้ ก็คือประคองขึ้นมานะครับ แล้วก็เกือบ almost นะครับ ที่จะ drag drag ในที่นี้คือลากนะครับ ลากแบบถูไถนะครับ ลากแม่เนี่ยขึ้นมาบนรถนะฮะ รถบรรทุก truck นะ almost drag นะ drag ในที่นี้ในวิชาชีพอื่นเขาใช้กันนะครับ เหมือนในทางวิศวกรรมเนี่ยเราก็ใช้ว่าเป็นแรงลากจูงนะครับ เป็น drag force ก็ได้ at full speed ในที่นี้ก็คือว่ารถก็เหยียบกันเต็มที่นะครับ โดยที่ไม่ได้เคารพสัญญาณไฟจราจรนะครับ without respecting traffic lights นั้นเราก็แปลนะครับ การเคารพกฎเนี่ยก็แปลมาจากภาษาอังกฤษนะครับ เคารพก็คือ respect นะฮะ respecting แต่ถ้าฝ่าฝืนนะครับ ฝ่าฝืนกฎจราจรนะครับ ตรงนี้เราใช้คำว่า violate นะครับ rules นะหรือ regulations ก็ได้นะครับ เขาก็คือพ่อนะครับขับรถนำเธอส่งโรงพยาบาลนะครับ He drove her to the hospital. When he arrived, unfortunately, she was no longer with us นะฮะเมื่อพ่อได้ขับรถถึงโรงพยาบาลนะครับ ก็ unfortunately นะครับ ก็คือโชคไม่ช่วยแม่ไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะครับ She was no longer with us. ภาพก็ฉายนะครับมาที่พิธีฝังศพนะครับ During the funeral, my father did not speak. His gaze was lost. He hardly cried. ระหว่างพิธีศพนะครับ พิธีฝังศพ funeral นะครับ หรือ funeral procession ก็ได้ พ่อเนี่ยไม่ได้พูดอะไรนะครับ แล้วก็มองนะครับ gaze มองแบบเลื่อนลอยนะครับ มองจ้องไป gaze ในที่นี้ถ้ามาดูนะครับความหมายก็ก็คือ look steadily and intently เป็นการมองนะครับเหม่อลอย แต่ในความหมายนี้เขาจะบอกว่า especially in admiration มองด้วยความชื่นชมนะครับ แต่อาจจะเป็นอารมณ์นะครับที่อาลัยอาวรณ์ก็ได้นะครับ His gaze was lost and he hardly cried นะครับ hardly เนี่ยคือแทบจะไม่นะครับ ก็คือว่าไม่ได้มีน้ำตานะครับนะครับไหลออกมา หลังจากเสร็จสิ้นพิธีนะครับฝังศพนั้นมาถึงตอนกลางคืนนะครับ That night his children joined him in an atmosphere of pain and nostalgia. We remember beautiful anecdote and he asked my brother, a theologian, to tell him where mom would be at that moment. My brother began to talk about life after death and guesses as to how and where she would be. ในตอนกลางคืนนะครับ ลูกๆนั้นก็มาอยู่กับพ่อนะครับใน atmosphere นะครับในบรรยากาศนะครับของความรู้สึกเจ็บปวด แล้วก็ nostalgia ในที่นี้นะครับ ก็เป็นคำที่ไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ถ้าเราอาจจะเคยเห็นก็คือคำว่า remembrance นะครับ remembrance ก็คือการคิดถึงนะครับ การระลึกถึง อาจจะเป็นระลึกถึงบุคคลที่ที่จากไปนะครับ หรืออาจจะเป็นการคิดถึงบ้านก็ได้นะครับ ใน ช่วงพิธีพระราชทานเพลิงนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ข่าวหนังสือพิมพ์นะครับ ก็จะนำเสนอนะครับ remembrance บ่อยนะครับ ก็คือเป็นการระลึกถึงนะครับ คนที่เรามีความรู้สึกผูกพันนะครับ คนที่เรารักนะฮะเพราะฉะนั้นก็ใช้ได้ทั้งสองคำนะครับ ก็คือ nostalgia หรือ remembrance เราได้ระลึกถึงนะครับ we remember beautiful anecdote นะครับ anecdote ในที่นี้ก็คือเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็พ่อก็ได้ถามพี่ชายนะครับ ซึ่งเป็นนักศาสนานะครับ theologian เนี่ยนะครับ ให้บอกพ่อสิว่าตอนนี้แม่นะครับ น่าจะอยู่นะครับที่แห่งไหนนะครับ ซึ่งพี่ชายก็เริ่มนะครับที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตหลังการตาย แล้วก็ได้เดานะครับ ได้คาดว่าแม่จะไปอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ Life after death นะครับ ก็คือชีวิตหลังการตายนะครับ My father listened carefully. Suddenly he asked us to take him to the cemetery นะครับ พ่อก็ได้ฟังนะครับอย่างตั้งใจนะครับ carefully หรือ attentively นะครับ ได้ทั้งคู่นะครับ ฟังอย่างใจจดใจจ่อนะครับ แล้วก็ในทันใดนั้นนะครับ suddenly พ่อก็ขอให้พวกเรานะครับ ลูกๆเนี่ยช่วยนำเขาไปที่สุสานนะครับ ซึ่งลูกๆนะครับก็ตอบพร้อมๆกันเลยว่าพ่อ Dad it's eleven at night นะมันห้าทุ่มแล้วนะ เราไม่สามารถที่จะไปที่สุสานนะครับ ตอนนี้ พ่อก็พูดนะครับด้วยเสียงสูงเสียงดังขึ้นมานะครับ He raised his voice and with a glazed look ก็ด้วยสายตานะครับที่ชำเลืองมองนะครับ พ่อก็บอกว่าอย่าคัดค้านอย่าเถียงนะครับ argue with me argue with นะต้องใช้ with please don't argue with the man who just lost his wife of fifty-five years อย่ามาเถียงนะครับ ผู้ชายคนหนึ่งที่เพิ่งจะสูญเสียภรรยานะครับ ซึ่งใช้ชีวิตร่วมกันมาถึง ห้าสิบห้า ปี There was a moment of respectful silence. We didn't argue anymore. We went to the cemetery with a flashlight. We reached her grave.
ก็เป็นช่วงเวลานะครับ แห่งความเงียบที่รู้สึกนะครับ แสดงถึงความเคารพนะครับ respectful silence เราไม่ได้เถียงพ่อนะครับอีกต่อไป พวกเราก็ไปที่สุสานด้วยไฟฉายอันหนึ่ง ในขณะที่เราไปถึงหลุมฝังศพของแม่นะ My father sat down, prayed, and told his children, "It was fifty-five years, you know. No one can really talk about true love if haven't done life with a person." พ่อก็ได้นั่งลงแล้วก็อธิษฐานแล้วบอกลูกๆว่ามันเป็นเวลาถึง ห้าสิบห้า ปี ลูกรู้ไหม ไม่มีใครจะสามารถที่พูดหรือบรรยายนะครับ ความรู้สึกที่แท้จริงเกี่ยวกับความรักนะครับ ที่เป็นรักแท้นะครับ true love ถ้าไม่ได้มีชีวิตนะครับ ยาวนานนะครับกับคนคนหนึ่ง He paused and wiped his face. พ่อก็หยุดนะครับ แล้วก็เอามือปาดนะครับที่หน้า She and I, we were together in the good and in the bad. He continued. When I changed jobs, we pack up. When we sold the house and moved, we shared the joy of seeing our children become parents. Together, we mourn the departure of loved ones. We pray together in the waiting room of some hospitals. We supported each other in pain. We hug one another each day, and we forgave mistakes. แม่นะครับและพ่อเนี่ยเราอยู่ด้วยกันนะครับ ในช่วงเวลาที่ดีนะครับ แล้วก็ในช่วงเวลาที่เลวร้ายนะครับ ก็คือพ่อเนี่ยก็ได้พูดต่อ He continued. เมื่อเมื่อพ่อเปลี่ยนงาน เราก็ได้เก็บสัมภาระนะครับ เมื่อเราขายบ้านแล้วก็ย้ายออกนะครับ พ่อกับแม่เนี่ยได้แบ่งปันนะครับ ความสุขความร่าเริงนะครับ เมื่อเห็นลูกๆนะครับ ได้เติบโตจนเป็นพ่อแม่นะครับ เราร้องไห้คร่ำครวญด้วยกันนะครับ เมื่อถึงยามที่เราจะต้องจากผู้คนที่เรารัก เราสวดมนต์ด้วยกันนะครับ ในห้องคอยนะครับ ในโรงพยาบาล เราเกื้อกูลนะครับ ซึ่งกันและกัน ด้วยความรู้สึกเจ็บปวด We hug one another each day. แต่ละวันนั้นก็มีโมเมนต์ที่เราได้สวมกอดนะครับ ซึ่งกันและกัน และเราก็ได้ให้อภัยนะครับ ความผิดที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งกันและกัน And then he paused and added, "Children, that's all gone, and I'm happy tonight. You know why I am happy? Because she left before me. She didn't have to go through the agony and pain of burying me and being left alone after my departure. I will be the one to go through that. I thank God for that. I love her so much that I wouldn't have liked her to suffer." พ่อก็หยุดนะครับ แล้วก็พูดต่อนะครับว่าลูกรู้ไหม สิ่งเหล่านั้นนั้นมันได้ผ่านไปแล้วนะครับ แล้วก็พ่อก็รู้สึกมีความสุขนะในคืนนี้ ลูกๆรู้ไหมว่าทำไมพ่อบอกว่าพ่อมีความสุขนะครับ เพราะว่าแม่ได้จากไปนะครับ ก่อนพ่อ เพราะฉะนั้นแม่ก็จะไม่ต้องที่จะมาเศร้าโศกเสียใจนะครับ แล้วก็เจ็บปวดกับการฝังร่างของพ่อ แล้วก็ถูกปล่อยให้อยู่ตามลำพังนะครับ หลังจากที่พ่อจากไป พ่อก็จะเป็นคนที่จะต้องผ่านนะครับ ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับให้ได้ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่ให้แม่นั้นได้จากไปก่อน พ่อรักแม่มากนะครับ ดังนั้นพ่อก็ไม่อยากที่จะเห็นแม่นั้นต้องทุกข์ทรมานจิตใจนะครับ suffer เนี่ยนะครับ ความหมายของ suffer เนี่ยจะมีความหมายที่รุนแรงมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสียใจนะครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย sorry นะครับ ดีกรีมันก็มันก็มันก็ไม่ได้เยอะมาก แม้กระทั่ง upset นะครับ แต่ถ้าเป็น suffer เนี่ยมันบอกว่าบอกไม่ถูกเลยนะครับ ถ้าถ้าภาษิตนะครับว่าถ้าโชคร้ายนะครับทำให้ suffer เนี่ยนะครับ มีภาษิตภาษาอังกฤษอยู่คำหนึ่งนะครับ It doesn't rain but pour นะคือมันไม่ได้แค่ฝนตกนะฟ้ารั่วเลยล่ะนะครับ ก็คือฝรั่งเนี่ยชอบเปรียบเทียบนะครับ เรื่องของความโศกเศร้าเนี่ยกับเรื่องของฝนตกนะครับ เช่นในเพลงหลายเพลงทีเดียวนะครับ ที่บรรยายเรื่องของการเศร้าโศกเสียใจเรื่องความรักนะครับ ก็จะมีเรื่องของฝนนะครับเข้ามาเกี่ยวนะฮะวันที่เศร้าสร้อยวันที่ไม่ใช่วันของเรานะครับเขาก็ใช้คำว่าเป็น rainy day นะครับ วันที่ฝนตกของฝรั่งเนี่ยคือวันที่อากาศไม่สดใสนะครับ บรรยากาศเศร้าสร้อยนะทำนองนี้นะครับ When my father finished speaking, my brothers and I had tears streaming down our faces. We hugged him and he comforted us. Okay, it's okay. We can go home. It's been a good day. เมื่อพ่อหยุดพูดนะครับ finish บวก gerund นะฮะบวก ing my brother นะครับ พี่ชายนะครับของของผมเนี่ย แล้วก็ตัวผมเองก็ร้องไห้นะครับ หลั่งน้ำตาออกมานะครับ ในที่นี้คงนึกภาพออกนะครับ streaming down ก็คือว่าน้ำตาเนี่ยต่อมน้ำตาแตกคือน้ำตาไหลลงมานะครับ บนบนแก้มบนใบหน้าเนี่ยนะฮะแล้วพวกเราก็กอดพ่อ พ่อก็ปลอบเรานะครับว่าโอเคไม่เป็นไรแล้วล่ะนะครับเรากลับบ้านได้แล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งทีเดียวนะครับ That night I understood what true love is. It's more than just romanticism and sex. It's two people who stand beside one another, who are committed to one another through all good and bad that life throws at you. คืนนั้นผมก็เข้าใจนะครับความหมายนะครับว่าความรักแท้เนี่ยคืออะไรนะครับ มันเป็นมากกว่านะครับ เรื่องของโรแมนติก เรื่องของอารมณ์นะครับสุนทรีต่างๆนะที่เราอาจจะเห็นในภาพยนตร์นะครับ มันเป็นมากกว่านะครับ เรื่องของเพศสัมพันธ์นะแต่ True Love มันเป็นเรื่องที่คนสองคนนะครับ ที่ยืนเคียงข้างกันนะครับ stand beside one another เป็นเรื่องของคนที่ได้ให้คำมั่นนะครับ commit นะซึ่งกันและกัน แล้วก็ตลอดนะครับเวลาที่ดีนะครับ หรือเลว ซึ่ง โชคชะตาในที่นี้นะครับ life นะครับหรือ destiny เนี่ยนะครับได้กำหนดลงมาให้หรือว่าโยนนะครับมาให้ใช้ throw at นะครับในที่นี้แล้วก็ปิดท้ายนะครับด้วย peace in your heart นะครับขอให้สันติสุขนะครับจงอยู่ในหัวใจนะครับของพ่อกับแม่นะครับแล้วก็ของทุกคนนะครับที่จะต้องพบเจอนะครับกับสถานการณ์แบบนี้นะครับเอาละครับ Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษานะครับคิดว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับในการแปลได้เล่าเรื่องนะครับความผูกพันนะครับของคู่สมรสที่อยู่ด้วยกันมานะครับถึงห้าสิบห้าปีแล้วก็จากกันไปนะครับด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงเสี้ยววินาทีขณะที่คนเป็นแม่นั้นลงบันไดมานะครับมาทำอาหารเช้าให้พ่อตามปกติ Heart Attack นะครับพรากทั้งคู่ไปนะครับ Departure สวัสดีครับ
Educate one person, you can change a life. But if you educate many, you can change the world.